สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมาดู
ไม่
เป็นรายการที่จะพาทุกคนนะครับไปดูต้นไม้ภายในคณะเทคโนโลยีการเกษตรนะครับบริเวณตึกเจ้าคุณแห่งนี้นะครับว่ามีต้นไม้ต้นไหนที่มีความน่าสนใจกันบ้างนะครับโดยมีคอนเซปต์รายการที่ว่า
ราคาแพงนะครับ หาดูยาก แล้วก็สำคัญต่อคณะครับ
โดย อี พี นี้นะครับจะมีต้นไม้ต้นไหนที่มีความน่าสนใจกันบ้างเชิญรับชมกันได้เลยครับครับผมแล้วมาถึงต้นถัดมานะครับต้นนี้นี่เรียกได้ว่าความน่าสนใจของเขาเนี่ยอยู่ที่ราคาครับราคาของเขาเนี่ยเมตรนึงเนี่ยประมาณ หนึ่งแสน บาทกันเลยทีเดียวครับ
โอ้ไม่ละแสนเลยนะฮะ
เออคุณลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดคุณมีเงิน หนึ่งแสน บาทเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง
อืมถ้าก่อนได้หนึ่งแสนนี่ผมตัดไปก่อนเลยได้ไหมต้นนี้
อย่าตัดเลยนะครับอาจารย์ห่วงมากนะครับที่นี่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าลักษณะของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
ปรงทะเลเป็นพืชจำพวกเฟิร์นนะครับ มีต้นเป็นเหง้าอยู่ใต้ดิน ชูส่วนของใบขึ้นมาเป็นกอ มีเหง้ามีเกล็ดใหญ่สีน้ำตาลคล้ำต้นโปรงทะเลนี้นะครับเขาจะขึ้นในที่ที่แบบมีความชุ่มชื้น อย่างเช่นป่าชายเลนพวกนี้นะครับ
ครับ
สรรพคุณของเขาเนี่ยคือแก้ปวด หรือไม่ก็แก้งูสวัสด์ได้ด้วยแก้เริมแบบอาการฟกช้ำก็สามารถรักษาได้ครับผม
อ๋อ อืม อ๋อ เรียกได้ว่านอกจากที่จะราคาแพงแล้วยังมีประโยชน์ในการใช้งานอย่างอื่นอีกนะครับและต้นถัดไปจะเป็นต้นอะไรติดตามชมได้เลยครับและถัดมานะครับกระทิงครับผม
อืมได้ยินแล้วฟิตอยากเตะหน้าตากล้องเลยฮะ
ไม่ใช่กระทิงแดงนะครับที่กินแล้วจะปิดคึกขนาดนั้นโอเคนะครับคือต้นถัดมาชื่อของเขานะครับก็คือต้นกระทิงนั่นเองคุณปอนเคยได้ยินไหมครับ
อ๋อไม่ใช่นะ เคยนะครับได้ต้นกระทิงแบบกล้วยขวิดแบบมาทาดอร์
ไม่ที่เป็นต้นไม้ดิ
อ๋อต้นไม้ก็เคยได้ยินอยู่ฮะแต่ไม่เคยเห็นต้นมัน
อ๋อแต่ถ้าเกิดพูดให้อีกอาจจะคุ้นอีกนิดนึงอาจจะเป็นต้นสารพี
อ๋อต้นสารพี
พูดแบบนี้แสดงว่ารู้
ไม่รู้ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูลักษณะคร่าวๆกันเลยดีกว่าครับ
ต้นกระทิงเป็นไม้ผลัดใบนะครับ ขนาดเล็กถึงขนาดกลาง สูง เจ็ดถึงสิบห้า เมตร เปลือกต้นสีน้ำตาลปนเทา ดอกออกเป็นช่อที่ซอกใบตอนปลายกิ่งต้นนี้ครับคุณตั้มเราจะพบได้ตามริมทะเลนะครับ
อ่า
เพราะเขาจะขึ้นได้ตั้งแต่ดินทรายจนถึงดินร่วนเลยนะครับผม และประโยชน์ของเขาเนี่ยต้นเขาเนี่ยสามารถนำไปทำเฟอร์นิเจอร์ได้ ดอกเนี่ยสามารถนำไปทำเครื่องหอม เมล็ดเนี่ยสามารถนำไปทำเครื่องสำอางได้ด้วย
อ๋อโอ้เรียกได้ว่าเป็นต้นไม้ที่มีประโยชน์และสรรพคุณมากมายจริงๆเลยนะครับซึ่งต้นนี้นะครับที่เรากำลังถ่ายทำกันอยู่นะครับอยู่บริเวณหน้าอาคารเจ้าคุณทหารนะครับคณะเทคโนโลยีการเกษตรนั่นเองครับถ้าใครสนใจอยากจะมารับชมต้นไม้ที่สารพัดประโยชน์ขนาดนี้นะครับก็เชิญรับชมได้เลยครับส่วนต้นถัดไปจะเป็นต้นอะไร
อ่า ครับผม
ติดตามชมได้เลยครับ
ไปกันเลย
แล้วมาถึงต้นถัดมานะครับต้นนี้นี่เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจตรงที่ชื่อแปลกนั่นเองครับโดยชื่อของเขานั่นก็คือต้นแปลงล้างขวดนั่นเองครับ
ชื่อเขาคงมาจากลักษณะของเขาแน่นอน
ใช่ครับลักษณะของเขานะครับที่ถูกเรียกว่าแปรงล้างขวดนั่นก็คือลักษณะดอกของเขาเนี่ยจะคล้ายกับแปรงล้างขวดนั่นเอง
ถิ่นที่อยู่ของเขานะครับมาจากประเทศออสเตรเลียนะครับเขาเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ทนแล้งได้แล้วก็น้ำท่วมแล้วไม่เป็นไรด้วยเขาอยู่ที่ไหนครับเนี่ยต้นนี้
ต้นนี้นะครับอยู่ที่หน้าสตูดิโอริมน้ำของเรานะครับต้นแปรงล้างขวดเนี่ยจะอยู่ริมถนนเนี่ยยาวเป็นร้อยเมตร
ก้าวแรกมันเป็นไร
ก้าวต่อไปนะครับ
ไฟไหม้สบง
หลวงพ่อเข็ม
อันนั้นไม่ใช่หลวงพ่อเข็มแปรงล้างขวดนี่ออกชื่อชัดๆนะฮะ
ถ้าออกผิดจะเป็นไงครับ
แปรงล้างขวดครับ
แยก ต้นนี้นี่เรียกได้ว่าอาจจะแปลกหูนิดนึงก็คือต้นองุ่นทะเล
เฮ้ย
องุ่นทะเล
อ้า
ถูกแล้ว
ทำถูกแล้วอ่ะ
ต้นองุ่นทะเลเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างออกไปจากต้นองุ่นธรรมดาทั่วไปถิ่นกำเนิดเขาอยู่ที่ไหนครับ
ทางฝั่งโซนอเมริกาเขตร้อนนะครับเขาจะขึ้นได้ดีแบบฝั่งที่แบบว่าแห้งแล้งครับเขาจะเติบโตได้ดีมาก
ผลของเขานะครับก็สามารถกินได้เหมือนองุ่นทั่วไปนะครับแล้วก็มีรสหวานกลิ่นหอมแต่ว่าช่วงนี้ที่เรามาถ่ายก็คือไม่มีผลให้ดูเพราะว่ามันไม่ใช่ฤดูเขานะครับ
ใช่ครับ คุณเคยกินไหมฮะ
เคยครับองุ่นธรรมดา
เขา อ้าวแล้วองุ่นนี้ล่ะ
ไม่เคยกิน
ช่วงนี้เขาแบบว่ายังไม่เจริญงอกงาม
ถิ่นกำเนิดของเขาอยู่ที่อเมริกาใต้นะครับ ผลเป็นพวงสามารถรับประทานได้ เมื่อสุกจะมีสีม่วง รสชาติหวานอมเปรี้ยวนะครับ
และนี่คือต้นถัดไปนะครับ ต้นไม้นี้มีทั้งความสวยงามและก็เป็นไม้มงคลอีกด้วยถ้าคนคิดถึงต้นไม้ที่สวยงามในยามค่ำคืนต้องต้นนี้เลยครับ และนี่คือต้นแสงจันทร์ครับ
แสงจันทร์นะครับ เป็นพันไม้ยืนต้นขนาดกลาง ลำต้นมีความสูงประมาณ ห้าถึงสิบ เมตร ผิวเปลือกลำต้นสีขาวเทา ผิวลำต้นเรียบ ใบสีเหลืองอมเขียวอ่อน ปลายใบแหลม ขอบใบเรียบ ใบเป็นใบเดี่ยว แตกออกตามข้อของกิ่ง
และนอกจากความสวยงามของเขาที่กระทบกับแสงจันทร์แล้วเนี่ย สรรพคุณของเขาครับ ใบเขามีสรรพคุณเป็นยา ในการขับปัสสาวะ แก้อาการอักเสบและแก้อาการฟกช้ำตามร่างกายกันนะครับผม และนี่คือต้นแสงจันทร์ครับ
และต้นแสงจันทร์นี้ยังเป็นเคล็ดลับให้สายมูเตลูอีกด้วย ให้สุภาพสตรีเป็นผู้ปลูก ปลูกไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของตัวบ้านหรืออาคาร เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้ผู้ที่ปลูกนะครับ
เรามากันที่ต้นถัดมาเลยนะครับ และต้นนี้ความพิเศษของเขาอยู่ที่ดอกเขาครับ เราไปดูดอกกันเลยครับเนี่ย เอ้ยทุยเราไปดูดอกกันเลยเขาเลยดีกว่า ดูนี่สิโอแม่สาวน้อย ดอกของเขามีความสวยงามมากนะครับ และนี่คือต้นชงโคครับ ชื่อชงโคเขามาจากนี่ครับ ดูที่ใบเขา เหมือนกีบเท้าวัวครับ นั่นคือที่มาของชื่อเขา ต้นชงโค ชื่อในที่เขาเรียกในที่อื่นๆนั่นคือดอกตีนวัวครับ เราไปชมความสวยงามของเขากันเลย
ชงโคเนี่ยเขาเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับ เขามีผลฝักคล้ายถั่ว และดอกของเขาเนี่ยเหมือนกล้วยไม้ แต่เป็นสีชมพูอมม่วงนะครับ ถือว่าสวยงามมากเลยทีเดียว ต้นชงโค ถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ ชื่อชงโคตั้งมาจากลักษณะใบที่เหมือนกับกีบเท้าวัว ตามความเชื่อของศาสนาฮินดู ชงโคเป็นไม้มงคลนะครับ และคนไทยเชื่อว่า ต้นชงโคถ้าปลูกไว้ในบ้านจะช่วยปกปักรักษาคนในครอบครัวให้มีความสุข
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี ที่สาม ต้นไม้พุ่มเตี้ยและไม้ประดับที่มีราคานะครับแล้วก็มีความน่าสนใจ หวังว่าจะเป็นข้อมูลไม่มากก็น้อยนะครับให้กับท่านผู้ชมทุกคนที่ได้รับชมในวันนี้นะครับ
ก็อย่าลืมฝากกดแชร์และกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมทำแบบสอบถามใต้ล่างนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก็มาดิ
แม่เดี๋ยวกูสับต่อให้หรอก
<laughs>
เยอะคนดู